ต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะ ซึ่งก็ได้มีการวิเคราะห์กันค่ะว่า การที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นออกมาต่อต้านเรื่องนาซาขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาทำให้เห็นว่าความคิดของประชาธิปัตย์นั้นสวนทางกับนักวิชาการและประชาชนนะคะ ซึ่งเพราะว่าการใช้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ป้องกันภัยธรรมชาติค่ะ โดยไม่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงแม้แต่น้อย ติดตามรายละเอียดได้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด เรื่องบทเรียนอู่ตะเภากับการสูญเสียแนวร่วมของประชาธิปัตย์ ไม่เพียงเพราะ93.2% จากกลุ่มตัวอย่างของ ABAC Poll จะเห็นด้วยที่ไทยควรมีระบบเตือนภัยทางธรรมชาติ หาก63.5% เห็นควรที่จะให้นาซาเข้ามาใช้สนามบินอู่ตะเภาเท่านั้นที่จะสร้างความมั่นใจให้กับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในการผ่านความเห็นชอบโครงการการศึกษาการก่อตัวของเมฆที่มีผลต่อสภาพภูมิอากาศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในที่ประชุมครม.หากที่สำคัญเป็นอย่างมากคือคำยืนยันจากนายอัจฉพรจารุจินดาเลขาธิการกฤษฎีกา ที่นาซาขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาเพื่อศึกษาวิจัยไม่เข้าข่ายที่จะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา เพราะหนังสือที่ทางการสหรัฐส่งคำขอเข้ามาไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการทำให้เกิดความเสียหายทางดินแดนและความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศไทยจบข่าว คำขู่อันมาจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นคำขู่ที่จะฟ้องศาลปกครองสูงสุดเป็นคำขู่ที่จะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกับที่เคยทำกับรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชเมื่อปี 2551 บังเอิญคำขอของสหรัฐและองค์กรนาซาที่จะใช้สนามบินอู่ตะเภาแตกต่างไปจากแถลงการร่วมไทยกัมพูชาอันเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตร เรื่องพื้นที่ทับซ้อนเป็นเรื่องของการพัฒนาร่วมกัน ขณะที่เรื่องอันเกี่ยวกับสนามบินอู่ตะเภาไม่ได้เป็นเรื่องยืดเยื้อเรื้อรังเป็นเรื่องที่จะอาศัยสนามบินบินขึ้นบินลงเพื่อทำงานวิจัยโดยกำหนดระยะเวลาเดือนสิงหาคมกันยายนเพียง2 เดือนเท่านั้นเสร็จแล้วก็ไป กระบวนการต้านของประชาธิปัตย์ครั้งนี้อาศัยพื้นฐานความคิดตกค้างมาจากยุคสงครามเย็นเหมือนนักศึกษาต่อต้านฐานทัพเมื่อปี 2518 จะเห็นจากการขยายเรื่องให้ใหญ่โตไปถึงผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวกับแหล่งพลังงานก๊าซธรรมชาติ จะเห็นจากการขยายเรื่องให้ใหญ่โตถึงขั้นขีปนาวุธ แต่สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์และพันธมิตรละเลยไปอย่างน่าใจหายคือ ผลประโยชน์ในทางวิชาการ ผลประโยชน์อันจะช่วยในเรื่องการป้องกันภัยพิบัติจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มองข้ามวิชาการ สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์และพันธมิตรสูญเสียไปในการเคลื่อนไหวเรื่องสนามบินอู่ตะเภาคืออะไร คือการเดินสวนกับความต้องการทางวิชาการของนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ คือการเสนอข้อมูลเลอะเทอะ กระทั่งฝ่ายทหารเองก็รับไม่ได้ ต้องตบเท้าออกมาปฏิเสธทันทีทันควัน เสียแนวร่วมชั้นสูง